หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้อาจดูไม่มีค่าอะไรในสายตาคนนอกแต่สำหรับฝ่ายตรงข้ามมันคือเส้นทางลำเลียงพลที่สำคัญที่สุดในเขตนี้เราใช้เวลาสองวันเต็มในการบุกยึดมันมาได้และพวกมันไม่มีทางยอมปล่อยไปง่ายๆแน่หน่วยข่าวกรองรายงานว่าข้าศึกได้รวมตัวครั้งใหญ่เท่าที่เคยมีมาพวกมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อชิงพื้นที่กลับมาปล่อยให้พวกมันมาให้พวกมันได้เห็นว่าการผ่านจุดนี้ไปได้ต้องข้ามศพพวกเราไปก่อน นี่ครับตอนนี้เราต้องเป็นฝ่ายป้องกันนะครับไม่ให้โจรบุกเข้ามายึดฐานเราได้นะครับเดี๋ยวเราไปประจำตำแหน่งนะครับ
This is all I have left.
ขึ้นชั้นสองไม่ได้เหรอวะ เพื่อนมึงยืนบังอะไรนะ มาพวกโจร เฮ้ย ไปแล้วแม่งมาแล้ว ปิดตัว สุดหมด ไอตัวระเบิด เกือบแล้ว ออกข้างนอกดีไหมวะ เฮ้ย ระเบิด เหี้ย สุดหมดกระสุนหมด โอ้กูตายเลยเหี้ย พวกโจรก็จะบุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค หมดเวฟแล้วจะมาทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับเพื่อนเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้เรามีเสบียงมาสองอันนะครับสามารถเปลี่ยนปืนได้เปลี่ยนเป็น เอ เค เอ็ม ดีกว่ามามาเริ่มมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับคือตัวไอเสียงโนเกีย แม่งวิ่งมาบึ้มอ่ะ โคตรโหด อันนั้นเพื่อนเราอ่ะ ใช่นะ เฮ้ย ตัวระเบิดเฮีย กระสุนหมด โอ้ยมาเยอะแล้วโอ้ยเฮียโดนยิง เกือบแตก ยิงกดไปเลย กระสุนหมด เริ่มแน่งก่อน โอ้ยเฮียอะไรนะ มีคนมาใส่หน้ากาก เฮ้ยระเบิด กระสุนหมด เฮ้ยกูโดนยิงตายเฮีย โอ้แม่งยิงแรงเกินแม่งยิงทีเข้าหัวเลยอ่ะหมดแล้วหมดเวฟแล้ว กูจะไม่ตายสักรอบได้ไหมเนี่ยเราเล่นเป็น Mark สิบแปดดีกว่านี่ Mark สิบแปดโอเค แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เรียบร้อย มา Mark สิบแปดโกออกลง ฝั่งบ้างดีกว่า เฮ้ยตัวระเบิดเฮียเกือบแล้ว เฮ้ยกระสุนหมด มาดิเฮียผ่านได้ก็มา ตั้งปืนรอเลย ไอ้นี่อะไรมึงเนี่ย มา เปลี่ยนปืนไม่ทันนะเมื่อกี้ ลองต้องใช้แบบนี้ไปก่อน สุนหมด ออกมากูยิงอ่ะยิงหมดอ่ะ เปลี่ยนฝั่งดิเคลื่อนไหวไหมนะ เฮ้ย sorry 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 เหี้ยยิงเพื่อนไอ้สัตว์ ยิงมาหลายนัดด้วยเหี้ย จะไปข้างนอกไหมอ่ะกูนึกว่าเขา โอ้ มันตาย อุ้ยเฮียมามาแล้ว อุ้ยกูโดนระเบิดเฮีย โอ้โห โหไส้ เหลือเพื่อนคนเดียวแล้ว สู้เพื่อน หนูดูเพื่อนแคมป์ เรายิงไปยี่สิบเก้าตัวแล้วเนี่ยตายไปสามรอบโอเค โอ้โห ไอสัตว์ ไปไหนวิ่งไปไหน หืม วิ่งไปไหนกันชิวแล้วนะ มาแล้วรอบที่เท่าไหร่อะรอบที่สี่ ตั้งเป้ารอเลย
Hey, hey! Enemy northwest!
คูณสองได้ว่ะ
I'm throwing a grenade!
ร่วง ปรับแล้วผมจะปรับเป็นเอ่อ ยิงทีละนัดนะครับ จะได้ประหยัดกระสุน
This is a flash!
ออกมาเดี๋ยวเฮีย โอ้ยกดผิด อืมไอ้สัตว์ไม่รอดบอกเลยไม่ผ่านไม่มีคำว่าผ่าน รวงหมดไอ้สัตว์ มาดิเฮีย เข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดยิงหมดอ่ะ อุ้ยขี้ตัวระเบิด บึ้ม เรียบร้อยตายหมดไหมนะ เฮ้ยมีเพื่อนดูอยู่ เพื่อน reload อยู่ยิงให้อยู่เพื่อน เอ้ยเหี้ยกระสุนหมด มันนอนอยู่อะ มาดิเฮีย
We need to get over there!
อ่าเดี๋ยวเราไปเติมกระสุนก่อนดีกว่า
Hey, hey, I'm loading up.
เอ๊ะ
Observer, come to me!
ออกมาข้างนอกดีไหมวะมันจะปลอดภัยไหมไม่ดีนะผมว่ามันไม่ดี อยู่ที่เดิมมาดีละ
Wait, brothers, I'm loading! No!
มาแล้วจ้าเฮีย
Yo, new mag!
โห เฮ้ยเฮีย แผลมันเข้ามาไอสัตว์เนี้ย ไปไปไกลๆไปมึงอะ บึ้ม กูว่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรมึงไอสัตว์ แหลมแหลมแหลมเชียว แหลมเชียว โอ้ยใหญ่มาเข้ามา ไอ้กระสุนหมดเพื่อน อืม เอ้ยเหี้ย ร่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามาได้ไง เพื่อนตายเหรอเฮ้ยเหี้ยนี่ เกือบ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยฝั่งนู้นปล่อยเข้ามาได้ไงเนี่ย โอ้กูตายเลย เอาตายห่าหมดแล้วข้างหลัง ยิงไม่ทันเหี้ยแม่งไประเบิดข้างนอก โอ้สวยเพื่อนเฮียแบกจัดเลยวันนี้ อะไรมียิงอะไรกันนี่เราสามารถกดนี่ มันตั้ง ตั้งเป็นขาได้นะเราจะได้ยิงนิ่งๆเออ ไงดีป่ะล่ะ
Okay, okay.
นิ่งจริงไหมนะ มันตั้งยังไงให้มันให้มันไม่นิ่งวะ
I gotta smoke it!
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหม่อไม่ได้นะ เฮ้ยมันมีประโยชน์ไหมนะ เฮ้ยมันก็ช่วยอยู่ มั้ง โอ้ย มาไอสัตว์ เฮ้ยเฮีย อาร์ พี จี ก็มา มาแล้วมันเริ่มของหนักมาแล้ว อืมระเบิดอุ้ย อย่าให้มันเข้ามานะพวกตัวระเบิดน่ะ ผมว่าโหลด reload กระสุนไว้รอดีกว่า ไม่ทันเอานะ สวยเพื่อน ไม่ผ่านกูหรอก ด้านหลังเราไม่มีหลุดนะครับผมไว้ใจเพื่อนเออแค่นั้นแหละ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับตำแหน่งเรา มาอีกไหม มาอีก มาอีกก็ตายอีก เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยมันมาแล้ว เรียบร้อยเพื่อนแตก กระสุนหมด เฮ้ย อาร์ พี จี เฮ้ยมันเริ่มบุกมาแล้ว ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายยิงไม่โดน เฮ้ย เหี้ยละ ขอโทษเพื่อน ยิงมันไม่โดนว่ะ อืม ก็เป็นเซมิดีกว่า จะได้ยิงแม่นๆหน่อยนะครับเปลืองกระสุน ไอ้เหี้ย ยิงกระสุนเล็กก่อนมันจะมา เรียบร้อยครับชนะ เราเป็นฝ่ายชนะเว้ยมันยึดคืนไม่ได้เหี้ยยิงไปแปดสิบเจ็ดตัวยิงไปเยอะอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งยิงไปร้อยหกสิบแปดตัว